ครับสวัสดีครับ FC ช่างศักดิ์ channel ทุกท่านนะครับคลิปนี้ช่างศักดิ์ก็จะพาทุกคนมาดูวิธีการ ถอดมือเปิดประตู ของตัวรถตู้ โตโยต้า commuter นะครับนี่จะถอดมือเปิดออกทำสีนะครับแล้วก็คิ้ว รีดน้ำกับตัวกระจกมองข้างกระจกมองข้างก็ถอดออกนะครับเพื่อที่จะทำสีใหม่ นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการถอดตัว มือเปิดประตูก่อนนะครับทุกคน เครื่องมือก็เหมือนเดิมครับจะ มีไขควง แล้วก็ดอกจันจะมีเป็นไขควงแฉกตัวเล็กตัวใหญ่นะครับแล้วก็มีเหล็กงัดกิ๊บนะครับ ตัวทีเบอร์ 10สำหรับขันน็อตกระจก นะครับเดี๋ยวมาดู วิธีการถอดตัวมือเปิดก่อนนะครับ ตัวมือเปิดประตูนะครับก็เหมือนกับรถโตโยต้าทั่วไป นะครับเหมือนกันทุกรุ่นเกือบทุกรุ่นนะครับโตโยต้าเขาจะทำมาใกล้เคียงกันนะครับก็ มีลูกยางปิดนะครับแล้วก็ใช้เล็บนะครับ แกะลูกยางออกก่อนนะครับ ใช้เล็บก็ได้ใช้ไขควงก็ได้นะครับไขควงแบนก็ได้ด้านใน ก็จะมองเห็นนู่นๆตากล้องเห็นไหมมันอยู่ฝั่งนู้น นู่น ด้านในก็จะมีน็อตอยู่หนึ่งตัวนะครับก็เป็นดอกจันนะครับนี่ก็ใช้ดอกจัน เห็นไหม ไม่เห็น เอาไหม เห็นยังเนี่ยด้านใน ก็ใช้ดอกจันขันเลยนะครับเหมือนเดิมนะครับหมุนไปทางซ้ายนะครับออกซ้ายนะครับ ก็หมุนจนน็อตด้านในมันหลวมนะครับทุกคน แต่หมุนให้มันหลวมเลยมันไม่หลุดนะครับทุกคน มันไม่หลุดออกมานะครับเพราะว่ามันจะมี เดือยเกี่ยวไว้อยู่นะครับจะมีขาล็อกน็อตไว้อยู่ด้านใน เสร็จแล้วเราก็ ใช้เล็บนะครับหรือใช้ไขควงแบนก็ได้นะครับ งัดหน่อยนะครับงัดนิดนึง มันก็จะหลุดออกมานะครับ ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นกุญแจล็อกรถนะครับ จะมีขา เดี๋ยวนี้เขาจะทำเป็น ขาล็อกเข้ากับตัวกรเลยนะครับทุกคนมันจะง่ายแล้วก็ประกอบสะดวกนะครับอันนี้เราก็จะเก็บไว้นะ ตัวนี้ไม่ได้ทำสีนะครับเพราะมันเป็นสีดำ ในส่วนของตัวมือเปิดนะครับเนี่ยมือเปิดมันจะไม่เหมือนกับ รถเก๋งนะครับมันจะดึงออกไม่ได้นะครับมันดึงออกไม่ได้เดี๋ยวเรามารื้อ มันต้องได้รื้อตัว แผงประตู ด้านในออกนะครับ เดี๋ยว ตรงนี้มันจะมีม่านนะครับเดี๋ยวต้องถอดม่านออกก่อนครับนี่ จะมีม่าน บังแดดนะครับ ต้องถอดม่านออกก่อน รายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะครับสำหรับตัว รถตู้นะครับ รายละเอียดเยอะนิดนึงเพราะว่ามัน รถมันราคา ค่อนข้างที่จะสูงนะครับก็ ตัว อุปกรณ์ ตัว body มันก็จะถอดลำบากนิดนึงนะครับ พวกมือเปิดมันจะมีน็อตด้านในนะครับเดี๋ยวผมถอดให้ดู เดี๋ยวขออนุญาตถอดตัวม่านออกก่อน นะครับมันจะได้ถอด แผงประตูได้สะดวกนะครับ ตัวม่านก็จะมีน็อตเล็กๆนะครับยึดด้านบนนะครับ แล้วก็ เขาจะมีรางเสียบด้านในนะครับตัวนี้ เขาจะมีรางเล็กๆด้านในนะครับแล้วก็เลื่อนออก เลื่อนออกนี่ก็เลื่อนเดินหน้า ตัวนี้จะเป็นฝาปิด ออกแล้วนะครับนี่ เนี่ยมันจะมีราง ที่เข้ามาเกี่ยวกับ ช่องตัวพลาสติกนี้นะครับตัวนี้ก็ปล่อยไว้ด้านบน สำหรับตัวแผงประตู ก็ตัวนี้จะเป็นพลาสติกปิด ตัว น็อตกระจกด้านในนะครับเป็นสามเหลี่ยมปิดรูน็อตนี่รูน็อตกระจกจะมีอยู่3ตัวนะครับนี่น็อตกระจกมองข้างรถตู้จะเป็นอย่างนี้อันนี้เขา ยิงซิลิโคนมาแล้วเพราะว่า กิ๊บมันหายนะครับนี่ กิ๊บด้านในมันหายถ้าถอดต้องระวังนะครับกิ๊บพวกนี้มันหายากนะครับ เวลาเราแกะเวลาเราอะไรต้องเช็คดูดีๆนะครับบางทีมันก็จะหลุดลงไปข้างในนะครับมันหลุดลงไปข้างในก็ต้องได้ ใช้ซิลิโคนยิงมาอย่างนี้มันก็ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ต่อไปก็ จะเป็นน็อตตรงนี้2ตัวนะครับนี่ น็อตตรงมือปิดมือดึงประตูปิดด้านในนะครับนี่ ก็จะเป็นสี่แฉกต้องใช้ไขควงตัวใหญ่นะครับ ไขควงตัวเล็กก็ได้นะครับแต่มันจะ หลวมนะครับเพราะว่าน็อตเขาเป็นน็อตเบอร์ใหญ่นะครับนี่น็อตจะเป็นตัวใหญ่พอสมควร ก็ต้องใช้ตัวไขควงใหญ่ไปนะครับ ก็2ตัว ในส่วนของตัวน็อตนี่ก็จะมีอยู่3ตัวนะครับตรงนี้2แล้วก็ตรงนี้อีกตัวนึงนะครับตรงนี้จะเป็น มือเปิดนะครับก็จะมีน็อต อยู่อีก1ตัว ให้เราขันออกเลย ถ้าเป็นบางรถ กระบะรถเก๋งก็ไม่ต้องมานั่งถอดแผงประตูนะครับสำหรับตัวหน้าแต่รถตู้ต้องถอดนะครับ ตัวนี้เราก็ดึงออกเลยนะครับดึงขึ้นด้านบนนะครับทุกคน ดึงขึ้นด้านบนอย่างนี้นะครับมันจะมี กิ๊บนะครับเนี่ยจะมีกิ๊บอยู่3ตัวนะครับ2ตรงนี้3แล้วก็ดึงขึ้นด้านบนได้เลยนะครับ ก็จะเป็นสวิตช์เป็นปลั๊กก็กด ตรงปลั๊กลงแล้วก็ดึงถอยหลัง ก็วางไว้นะครับเสร็จแล้วก็ ดูรอบๆนะครับว่ามีน็อตมีอะไรหรือเปล่าบางครั้งก็จะมีน็อตยึดไว้นะครับรถตู้เพราะว่า บางครั้งก็เป็น ไปแต่ง VIP มาจะมีน็อตยึดนะครับทีนี้เราก็งัดได้เลยนะครับทุกคนดึงด้านล่างก่อนนะครับนี่ ดึงด้านล่างออกมาเลย ค่อยๆแกะนะนี่ งัดออกมาหาตัวเองนะครับค่อยๆไล่ไปทีละจุดทีละจุด พอแผงประตูมันอ้าออกมาอย่างนี้แล้วนะครับทุกคนก็ ยกขึ้นได้เลยนะครับนี่ยกขึ้นด้านบน เรียบร้อยนะครับนี่ ลักษณะด้านในของแผงประตูรถตู้ก็ประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวเอาแผงประตูเก็บไว้ก่อน ก็เดี๋ยววางไว้ตรงเบาะก็ได้ นะครับ ในส่วนของด้านในนะครับนี่ก็จะมี ถ้าเป็นรถเก๋งรถกระบะก็จะเป็นพลาสติกปิดนะครับรถตู้นี้เขาจะทำมาพิเศษนิดนึงก็จะเป็นเขาจะเป็นแผ่นเหล็กปิดเลยนะครับนี่ก็จะใช้น็อตเบอร์10ยึดไว้ประมาณ6ตัว6-7ตัวนะครับเดี๋ยวเราถอดปลั๊ก ออกก่อน นี่ถอดปลั๊กออกปุ๊บก็ ใช้เหล็กงัดกิ๊บนะครับตรงนี้จะเป็น มีตัวล็อกนะครับมี กิ๊บล็อกสายไฟนะครับเข้ากับตัวแผงปิดแผงเหล็กปิดแผงประตู นี่ ก็งัดออกเพราะว่าเราจะต้องเอาแผงตัวนี้ออก เหมือนเดิมครับตัวนี้จะเป็นน็อตเบอร์10ใช้ตัว T เบอร์10ขันออกเลยนะครับ ใช้ตัว T เบอร์10คลิปนี้ค่อนข้างที่จะยาวนิดนึงนะครับเพราะว่า ขั้นตอนแล้วก็วิธีการถอดก็จะ ยากไปกว่า ยากมากกว่ารถเก๋งรถกระบะนะครับ เป็นน็อตเบอร์10เกลียวละเอียดนะครับใช้น็อตเบอร์10เกลียวละเอียด แล้วก็หมุนออกได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เสร็จแล้วก็งัดออกนะครับนี่งัดออกมันจะมีกาวติดนิดนึงเป็นฟองน้ำรองนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นขาล็อก ก็ใช้ไขควงแบนหรือเหล็กกิ๊บจิ้มตรงขาตรงเดือยนะครับนี่ ก็ออกแล้วเรียบร้อยด้านในก็จะมีฟองน้ำรองนะครับกันกระแทก ก็ประมาณนี้นะครับตัวนี้ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวทุกคนดูทางนี้นะครับนี่น็อตตัวนี้นะครับสำหรับ ถอดมือเปิด ประตูรถตู้ นะครับนี่ถอดตรงนี้แล้วก็ ด้านในก็จะเป็นขากดนะครับขากดมันจะไปเกี่ยวกับไอตัวมือเปิดนะครับมันจะมีพลาสติกอยู่ล็อกขาไว้ เดี๋ยวเราต้องถอดไอตัว เหล็กรางร่องกระจกออกก่อนนะครับนี่เดี๋ยวผมจะถอด เหล็กรางร่องกระจกออกก่อนจะได้มองเห็นนะครับ จะได้มองเห็นว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็ถอดออกเลยแล้วก็ ดันลงด้านล่าง ดันลงด้านล่างแล้วก็ดึงยางออกจาก เหล็ก ร่องกระจกนะ อันนี้จะเป็นยางร่องกระจกแล้วก็จะมี เขาเรียกว่าเสาร่องกระจกนั่นเองก็จะเป็นร่องอย่างนี้นะครับลูกยางตัวนี้ก็จะอยู่ด้านใน เดี๋ยวเก็บไว้นะครับ ให้ตากล้องมองดูนะครับ เปิดแฟลชได้ไหม เปิดแฟลช นี่ ส่องเข้าไปเห็นไหมครับที่จะเป็นเดือยสีเหลืองๆนะครับทุกคนนี่มันจะเป็นพลาสติกล็อกกับตัวขากดก่อนนะครับเราต้องงัดพลาสติก ตัวนี้ขึ้นด้านบนก่อนนะครับให้มันหลุดออกจากกันเดี๋ยวผมจะงัดให้ทุกคนดูนะครับนี่ ออกแล้วครับงัดง่ายๆนะครับเสร็จแล้วเราก็จะงัดตัวเหล็กตัวนี้นะครับที่มันยึดอยู่กับมือเปิดออกนะครับเดี๋ยวผมจะไปดันฝั่งโน้นนะครับให้ตากล้องดูฝั่งนี้ ตากล้องส่องมานะครับนี่เห็นไหมครับทุกคนแล้วก็ ดันได้ไหม ถ้าไม่ไปก็ต้องใช้เป็น นะ ไขควงแบนก็ได้หรือเหล็กงัดกิ๊บเดี๋ยวผมจะหาอีกวิธีหนึ่ง งัดอย่างนี้ได้ไหม นี่ออกแล้วครับ ตกลงก็งัดฝั่งนี้ก็ได้นะครับนี่งัดตรงรูนี้นะครับนี่แกะพลาสติกตัวนี้ออก แล้วก็ใช้ไขควงแบนเข้าไปงัดด้านใน ออกแล้วนะครับเดี๋ยว ทีนี้ก็ น็อตตัวนี้นะครับนี่ ดอกจันเหมือนกันนะครับก็ขันออก โอ้โหแน่นมาก เดี๋ยวนะแต่ตากล้องขออนุญาต ออกแรง โอ้โห เดี๋ยว ไปเอาคีมล็อกก่อนนะครับทุกคน สต็อปก่อนกดเลย เพราะมันแน่นมากนะครับทุกคนต้องใช้ คีมล็อกช่วย แล้วนี่ไปใกล้ ใช้คีมล็อกช่วยนิดนึงนะครับ นี่ ออกแล้วนะครับ ไอ้ที่มันแน่นนี่มันแน่นน้ำยาตัวกันคลายนะครับ กันคลายจากโรงงานนะครับ เราก็ขันออกไม่ต้องเอาออกมาก็ได้นะครับทีนี้ เดี๋ยวมาดูด้านนอก เราก็ ดึงถอยหลังนะครับ ดึงถอยหลังนะครับตัวมือเปิด แล้วก็ขยับขยับหน่อยนะครับหาช่องนะครับ ขยับขยับหาช่องนะครับเพราะว่ามันจะ พอดีมากเลยนะครับไอตัวมือเปิดรถตู้กับไอตัวช่องมันนี่ขยับขยับแน่มันจะออกมาหมดเลยนะครับนี่ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ตัว ขาที่ผมบอกทุกคนดู ประมาณนี้นะครับเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวมือเปิด ทีนี้ก็ตัวกระจกมองข้างนะครับต่อเลย ตัวกระจกมองข้างก็จะมีน็อตเบอร์10นะครับน็อตเบอร์10ก็เดี๋ยวใช้ตัว T เบอร์10นะ ตัว T เบอร์10ตัว T เบอร์10ขันออกเลยนะครับทุกคน ก็ด้านนอกไม่มีกันสาดไม่มีอะไรก็ ถอดได้เลยแต่ถ้ามีคิ้วกันสาดมันจะ ไอตัว กันสาดมันจะไปติดกับ ตัวกระจกนะครับมันก็ต้องถอดกันสาดออกก่อนคันนี้ไม่มี ถอดน็อตเบอร์10 3ตัวนะครับ น็อตเบอร์10 3ตัวตัวนี้สงสัยน่าจะ ตัวเมีย ตัวผู้ขยับออกด้วยนะครับตัวผู้ขยับออกเพราะว่า ไอตัวฝั่งกระจกมันจะเป็นเกลียวฝังไว้กับตัวเนื้อพลาสติกนะครับตัวน็อตตัวนี้ เดี๋ยวให้ตากล้องไปดูข้างนอก นี่ออกเลย ตัวนี้มันก็ถอดปลั๊กนะครับปลั๊กก็เหมือนกันนะครับก็จะมีขากดเล็กๆนะครับตรงนี้นี่เห็นไหมครับนี่กดแล้วก็ดึงออก ตัวกระจกก็ มียางรองนะครับ เนี่ยน็อตตัวนี้มันหลุดออกมาด้วยนะครับ ตัวฝัง เดี๋ยวนะครับทุกคน เนี่ยรถตู้มันชอบเป็นอย่างนี้นะครับตากล้องจับไว้ น็อตเวลามันฝังอยู่ด้านในมันชอบเวลาเราขันนะครับตัวเมียมันแน่นด้านในมันแน่นมาก มันก็จะหลุดออกมาเนี่ย จะเป็นน็อตเกลียวหยาบด้านในมันฝังมันก็จะหลุดออกจากตัวนี้นะครับ เดี๋ยวตากล้องจับไปก่อนเดี๋ยวหาวิธีเอาออกก่อน ต้องใช้คีมล็อกหนีบ คีมล็อกหนีบช่วย หนีบเพื่อที่จะขันตัวเมียด้านในนะครับน็อตนี้เดี๋ยว ผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ น็อตตัวนี้เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ เพราะว่ามันฝังไม่ดีแล้ว ออกแล้วนะครับนี่ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็ฝั่งนี้จะเป็นเกลียวละเอียดฝั่งด้านในที่มันฝังกับตัวกระจกมันจะเป็นเกลียวหยาบนะครับนี่ เป็นเกลียวหยาบโอเค ถอดกระจกออกเรียบร้อยนะครับ มาตากล้องกระจกมา ก็เดี๋ยวจะมาถอดคิ้วนะครับ จะมาถอดคิ้ว ตัว เดี๋ยวต้อง on สวิตช์ก่อนนะครับเดี๋ยวเปิด on สวิตช์ เพื่อให้ตัวกระจกเลื่อนลงได้นะครับ เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวผมจะกดกระจกลงนะครับ ปากกระจก <laughs> เส้นนี้นะครับ มันต้องเอากระจกลงก่อนนะครับทุกคนมันถึงจะถอดตัวคิ้วด้านนอกได้ ถอดก็ได้ไม่ถอดก็ได้นะครับแต่เพื่อ ความสวยงามนะครับก็ต้องถอดออกเพื่อไม่ให้มันเลอะสี ถอดง่ายๆนะครับก็ดึงเลย ดึงเลยได้ไหม เดี๋ยวแป๊บนึง มันจะเป็นขาล็อกด้านในเหมือนกันนะครับนี่ เห็นไหมครับมันจะมีขาเหล็กล็อกตัวคิ้วนะครับเราต้องงัด ตัวคิ้วให้มันหลุดออกจากตัวขาล็อกนะครับ ปกติผมจะมีเครื่องมือพิเศษอยู่นะครับแต่ตัวนี้ไม่ได้ไปเอามานะครับ เดี๋ยว ขออนุญาตบิด ใช้บิดก็ได้นะครับ บิดต้องบิดแรงนิดนึง ลองดึงดูสิ ดึงเดินหน้าก็ได้นะครับ ดึงเดินหน้ามาเลยนี่ออกแล้วนะครับ ก็คิ้ว รีดน้ำตัวนอกรถตู้นะครับออกเรียบร้อย ก็เดี๋ยวกดกระจกขึ้นไว้เหมือนเดิมนะครับ ครับ ตัวนี้เราก็ถอดเก็บไว้นะครับ ตัวนี้ด้านในเราไม่ต้องปิดก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยว เราก็ต้องมาประกอบ อีกทีหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยนะครับทุกคนสำหรับวิธีการถอดมือเปิดแล้วก็ถอดกระจกมองข้างกับ ถอดตัวคิ้วรีดน้ำรถตู้ตัวนอกนะครับ commuter ตัวนี้ ก็เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับทั้งวิธีถอดทั้ง3อย่างในคลิปเดียว นะครับก็ฝากทุกคนที่เข้ามาชมก็ถ้าถูกใจคลิปวิดีโอ งาน ซ่อมสีและตัวถังรถยนต์ของช่างศักดิ์แล้วก็จะเป็นงาน พวกถอดอุปกรณ์ถอดอะไรนะครับว่าขั้นตอนแล้วก็วิธีการถอดยังไงนะครับอย่างเช่นถอดมือเปิดถอดกระจกถอดคิ้วนะครับผมก็จะมีวิธี จะลงคลิปวิธีการถอดให้กับทุกคนได้ดูกันนะครับก็ FC ท่านไหนที่ ยังไม่เข้าใจคุณผู้ชมที่อยากจะรู้ วิธีการถอดอะไรเกี่ยวกับรถก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับผมและทีมงานต้องพูดว่าผมและทีมงานก็จะได้ หาวิธีแล้วก็ทำคลิปให้กับทุกคนได้ดูได้ชมกัน นะครับสำหรับ งานเกี่ยวกับ ตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็นรถตู้รถเก๋งรถกระบะนะครับ รถตู้รถเก๋งรถกระบะจะมีอยู่ประมาณ3รุ่นนี้นะครับ ที่เราทำอยู่ นะครับ ก็ ฝากเหมือนเดิมนะครับ กดติดตาม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับช่องช่างศักดิ์ Channel นะครับเพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปวิดีโอดีๆ ให้กับทุกคนได้ชมกันนะครับเวลาที่ช่างศักดิ์อัปโหลดคลิปมันก็จะเด้งขึ้นไปที่มือถือของท่านผู้ชมเลยนะครับก็จะได้เข้าไปดูได้เข้าไปชมกันก็มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ติชมกันได้นะครับไม่ว่ากัน สุดท้าย ก็ไม่มีอะไรมากนะครับช่างศักดิ์ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ